สวัสดีครับพี่น้องค่ะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสู่ สดิ้ง <laughs> มื้อนี้กินแบบเป็นทางการนะคะข้าวกล้องพี่น้องนี่ เธอ เป็นข้าวหมูแดงนะคะ ดำๆไม่กินนะคะกินแดงๆ ข้าวหมูแดงได้หญิง คิดฮอดพี่ฮอดน้องก็สิบ่อัดคลิปก็ได้เนาะสู่ก็จักสิว่างใดแล้วเนาะหญิงเนาะเฮ้อมันก็สิมีน้ำจิ้มน้ำหยากับข้าวเมืองร้อยเอ็ดพี่น้องร้อยเอ็ดก็บ่ตำบักหุ่งปิ้งไก่มาฝากนะสู่ อยู่ฮอดวันที่27พุ่นเด้อ อีแม่อีแม่นี่ เทหาดเทหวยลงไป น้ำจิ้มมันมีส่วนผสมของปลาแดกไหมนี่ Oh, I forgot to say hi to all my friends from around the world. Today I eat like not normal eat นะ plastic food. <laughs> ข้าวหมูแดงว่างใดสู่ภาษาอังกฤษข้าวหมูแดงว่างใดหญิงบอกฉันแน่หญิง พิมพ์คอมเมนต์มาบอกฉันแน่เด้อI don't know what call in English, but kind of pork, red pork, red pork with sauce, some sauce, I don't know. นี่ like this. Can I eat like this? ถ่ายในห้องขอปรับไฟแป๊บหนึ่งเด้อยาย เด้อเอา แป๊บหนึ่งเด้อยายมันเป็นบ่ฮุง มันเป็นแดงๆเอาหุงไปเออเอา นั่น เลิศ ครับ มันต้องมีสักวันหนึ่งท่านประธานจะต้องพาข่อยไปนั่งกินทุกข้างหนทางเด้อสักมื้อหนึ่งไปเฮ็ดคอนเทนต์นะเข้าใจบ่
เอาสินนะบอก
เอาสินเฮ้ยข่อยเอาสินมาแปดผืนข่อยนุ่งกางเกงบ่เป็นขาข่อยใหญ่
ใส่หมากฝรั่งเนาะ
Taste good.
ต้องให้ท่านจำรัสแต่งเป็นพระเอกเดินมา
บุย
เจ้าเป็นแม่ค้าคืออันต้นขายไข่ปิ้งทั้งข้างถนนหาบนั่นท่านจำรัสยางมา
ความคิดเพิ่นน่ะเนาะความคิดเพิ่นน่ะเนาะGinger.
น้อง
พรุ่งนี้เรามาจากหนองพอกถ้าเราสามารถมาแวะอาตมาได้ก็มาแวะ ก็ย้อนโรงเรียนก่อน
พรุ่งนี้ผอจะทิ้งพวกหนูจริงเหรอคะ
พรุ่งนี้พอไปประเมินพอ เพื่อให้เขาผ่านการเมือง1 ปี
อ๋อ
แล้วตอนบ่ายก็จะกลับมาโรงเรียนถ้าพวกเรามาก็จะแวะทายาย
ท่านผอ.โรงเรียนอาจสามารถเป็นวิทยากร
ร้านกาแฟที่โรงเรียน
แล้วจริง
เบื่อมาก ก็มาจากหนองพอกก็มาเสรภูมิก็รับมาสามารถ ก็ไปเช็คอินที่โรงเรียนผมก่อน แล้วก็มากินกาแฟคุยกันร้านกาแฟ ก็มีเผื่อคนอยากได้เมียฝรั่ง เพราะเจ้าของร้านเขาเป็นเมียฝรั่ง
จะเป็นคนไทยใช่ไหม
เป็นคนไทย
เมียฝรั่ง
เมียของฝรั่ง <laughs>
ท่านประธานไม่มีที่พักพักกับท่านไหนก็ชวนกันนะครับ
ครับผม อ๋อมีอยู่ครับผม
สรุปจะไปพักใจไอ้
ยังเนาะ
อย่าไปหาพักข้างคลองน้ำกบน้ำเกียดเคลื่อน
ท่านตะวันยัง
พี่หน่งเด้อ
ท่านตะวันยัง
พวกเรากินข้าวเสร็จแล้วก็ ไปสนามกีฬากลางนะเพราะว่าปีหนึ่งเขาเอาข้าวของมากินที่สนามกีฬากลางแล้ว
ได้อะ
อ้าว
นี่ก็
เราไม่ต้องรีบหรอก
พี่หนึ่งไปกินข้าวที่สนามกีฬากลาง
สนามกีฬากลางไปถูกไหม เลยที่เรากินข้าวเมื่อคืนไปนิดนึง
อะไรสนามกีฬากลางนั่งฟังไม่ทัน
พี่หนึ่ง เอาข้าวไปกินที่สนามกีฬากลาง
ปีหนึ่ง
พี่หนึ่ง
ปีหนึ่ง
กลุ่มพี่หนึ่งนะ
เอาข้าวไปกินสนามกีฬากลาง
อ่า
เอาคนก็เปล่าจ้ะ
นั่งว่ะ
เหมือนที่ว่าเมื่อคืนอยู่รถโรงแรมผมมีที่ว่างจอดรถเยอะหน่อย ที่จอดรถยังว่างไหมโรงแรม เราไปเมื่อคืนโรงแรมยังว่างอยู่ไหมที่จอดรถ
อืม เต็มออฟฟิศ
คนจะบอกกินก็กินฮอดพี่น้องอาจจะบ่ถ่ายคลิปก็ได้ ขออภัย First I thought I will not make video, but I miss you. That's why. Maybe you miss me, no?
ขึ้นผม
No good place, no good food, but it's okay. We can talk same time.
แฟนเจ้านี่เป็นฝรั่งหรือเป็นคนไทย
ใคร
ผู้บ่าวเขา
ก็บ่มีแฟนเขามีแต่เด็กในสต็อก เพราะมันแต่งงาน
เขาว่าจะเป็นฝรั่ง
No marry that means single ใช่ไหมคะผอ.คะถ้ายังไม่แต่งงานแปลว่าเราไม่ได้มีแฟนเรามีแค่เด็กในสต็อก นั่นเห็นไหม
ก็กีฬาก็ผู้ชายถอดสูทออกก็จะมีเสื้อม่วงผู้หญิงก็ถอดสูทออกเป็นเสื้อม่วง ก็ถ้าไม่อยากใส่กระโปรงก็ถอดกระโปรงออกเลย
อ๋อ
ง่ายดีไหม
<laughs> ผอ.บอกกระเทยด้วยค่ะ
เหมือนกันครับ
กระเทยให้ทำยังไงคะ บอกแต่ผู้หญิงผู้ชายกระเทยจากว่าจะเห็นยัง
เป็นผู้หญิงแล้ว
มันเพิ่นจะเบิ่ง
อ๋อเหรอคะ ให้หนูอนุญาตให้หนูเป็นผู้หญิงเนาะ ไปเตะบอลน้ำอยู่แหม่
บ่แม่นเขาให้เป็นเจ้าเป็นเชียร์ลีดเดอร์
ระวังดีๆว่าถ้าสำหรับเขาไปไม่รอดเขาจะมาหาหนูอ่ะ
อืม ป๋า ผอ.ค่ะหนูไม่กล้าหรอกค่ะนั่นคุณแม่หนูค่ะ <laughs> น้องคุณแม่เนาะ
ค่ะสิว่า
<laughs> ค่ะปัจจุบันเนี่ย <laughs> หยอกหยอกบรรยากาศพี่น้องม่วนๆมาอบรมบ่มีซีเรียสค่ะมีความสุขกับทุกอย่างที่เราทำ
มันสิบ่ว่าค่ะแล้วมันสิว่าไผว่า
ไปว่า <laughs> ผอ.ค่ะเปิดตัวคุณแม่คนใหม่หนูค่ะ <laughs> คุณแม่ค่ะ
ว่าไงฮะลูก น่ารักเลย ระวังติดคอนะฮะ
อันนี้โมเมนอันนี้ อันนี้โมเมนอันนี้โมเมนคุณแม่
น้ำไม่ออกแต่ไม่ข้าวมันออกทางปาก เลยนะ ในตะบานมันบ่มีหลายสาว เฮ็ดบาป ผมกร่ำ
Happy all the time
ยังงงตอนแรกว่าเอ๊ะ ตกลงอยู่ โคราช
when we do
อุดรกันแน่
อืม
ตอนนั้นไปอยู่โคราชเนาะ แต่ว่าไปสอบอุดร เอาลองเมืองเลยเจ้าเป็นคนบ้านไหนบัดนี้
<laughs>
โอ้ ลูกไปอยู่
แซ่บค่ะข้าวหมูแดง
เลยไป หล่อล่วงนมโคราชมาคนหนึ่งนะ
<laughs>
ก็แง่นั่นนะเนาะ
บุย
เลยกัน ระวังเด้อเราไปบรรจุโรงเรียนใหม่เด้อ สาวเด้อ
นั่นนั่น
มันจะหลุดรออยู่
นั่น มีการคู่กันแล้ว
โอ้ยแต่ใครที่เขาใช้ชื่อจริงใน Facebook มันก็รู้หมดเลย
บุ
ท่านมานิดท่านอะไร
ย
นี่ก็ล่องสอมเนี่ยเราบ่เคยใส่ชื่อจริง
ชื่อจริงค่ะสุชาพจีค่ะพี่พิมพ์ไปดูเลยในเฟซหนูอ่ะ
ถ้าพิมพ์ผิดว่ะ
อืม
พิมพ์ผิดใส่เลย
สุชาพจีนี่มาลำลงเมืองเกิ้งเลย
ถ้าผมพิมพ์มาสวมสดิง
สวบจะนี่มันชื่อเพจค่ะ
ไม่ใช่ชื่อจริงเนาะ
ต้องใส่ชื่อจริง เพจน่ะเวลาจะทักแชท inbox ไปน่ะจะไม่ได้คุยกับหนูนะแอดมินคุยนะ
อืม
เจ้าต้อง add ส่วนตัวหนูเฟซส่วนตัวหนูค่ะ
อืม
อิ่มแล้วพี่น้องค่ะขออนุญาตเตรียมตัวไปสถานีต่อไป
แต่งหน้าก่อน
Now I'm full.
หวีผม
Now I'm full. I have to go, so see you later. Please one share for me and comment under here. ขอคนละแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาออกกันพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย